ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราก็อยู่ที่เกมอะไรนะอพอลโลปะอพอลโลอพอลโลนั่นแหละนะมาเปิดตัวมาอย่างอลังการนะวันนี้ทุนมาที่ 662 บาทนะเพื่อน เราก็จะซื้อ free spin ไปเลยนะคะ375 บาทนะทุกคนนะ เพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะ อุ้ย scatter มา 5 ตัว ได้ free spin เท่าไหร่ ได้ free spin 14 ครั้งนานเพื่อน โอเค กดสตาร์ทกันเข้าไปเลยนะ ชึบ 6 บาท มา โอ้โห คูณน้อยจัง อุ๊ย วาย เอ้ย 45 บาทก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ปะไม่ใช่ เอ้าโห ตบเองด้วยสัส โบบะหน่อยดี ทำไมเงียบจังวะ31 บาท ไอ้สัตว์แต่ละดอกจะร้องไห้
ดาอภิสดาอุลสยายา พินชนิดาปอยติชดาคิดโหวัง
126 บาท เฮ้ย ซื้อใหม่สัตว์ 375 บาท เหมือนเดิม ตอนนี้เหลืออยู่ 38 บาทสุดท้ายแล้วนะ scatter 5 ตัว 5 ตัว มีอีกหรือเปล่า 6 ตัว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  โอ้โห สวยนะจ๊ะ scatter 6 ตัวเบาๆ free spin 16 ครั้ง แต่มาดูกันอีกทีว่ามันจะแตกให้เราหรือเปล่านานเพื่อน 96 บาท มีอีกไหมโอ้โห หายหรือแจกันหายหรือแจกัน โอ้ ก็ลุ้นซะ อย่างน้อยมันก็มี big win มาปลอบใจ135 บาทหรือตั้ง11กว่ารอบก็น่าจะแบบ ก็ได้น่าจะได้มากอยู่แหละ เฮ้ยทำไมเรากระพริบทำไมเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บวิบวับจังเลยวันนี้ มา30 บาท วางไงชึบ12 บาทสวย
พัชราภา วินพิชยาบุ๋มปนัดดา ภา โดยโชติกาอภิสดาอุลสยายาพินชนิดาปอยติชดาคิดโหวัง
วายวาย ชึบสวยเอานี่128 บาทนะเพื่อน มาอีก432 บาทโอ้โหดอกนี้ โอ้ย big win มาดีนะคะโอ้โหสุดยอดนะเพื่อนเพื่อนเนี่ยค่ะที่อะไรเพื่อนๆนี่คะ เพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาลองเล่นเกมเดียวกันกับเรานะคะคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะเพื่อน นะถ้าอยากเข้ากลุ่มเวลา bonus time นะคะก็คลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ add ไลน์กันเข้าไปได้เลยนะทุกคนตอนนี้มีให้ทำกิจกรรมแบบแจกเครดิตฟรีกันด้วยนะทุกคนสายเครดิตฟรีนี่ต้องชอบแน่นอนนะคะนะถ้าสนใจก็ลองคลิกลิงก์กันเข้าไปก่อนได้เลยนะคะ น้องๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะไม่ควรทำตามไม่ควรเล่นตามและรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเฉยๆค่ะดูเฉยๆก็พอนะคะทุกคนมาบวกมาอีก384 บาทนะคะเพื่อน โอ้โหเป็นไงล่ะ522 บาทนะคะทุกคน
กูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรา
มา 1,317 บาทก็ต้องพอแล้วป้าแกโอ้โห นะเดี๋ยวจะพอแค่นี้แล้วกันขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย